สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันในการเรียนผ่านสื่อการเรียนรู้ออนไลน์เหมือนเช่นเคยนะคะ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ ส่วนวันนี้เราจะมาเจอกันกับการเรียนเรื่องอะไรนะคะ ให้นักเรียนติดตามได้เลยค่ะ ต่อค่ะ รายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการหารที่ตัวตั้งมี 4 หลัก ตัวหารมี 1 หลักนั่นเองนะคะ 4 หลักนี้จะมีกี่ตัวคะนักเรียนทราบไหมเอ่ย ค่ะ 4 หลักก็มีอยู่ เท่าไหร่คะ 4 ตัวก็คือหน่วย 10 ร้อย พันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกันเลยค่ะ ว่า เราจะมีวิธีการคิดคำนวณมีกี่ขั้นนะคะ เดี๋ยวเจอกันเลยค่ะ ค่ะตัวอย่างที่ 1 ของการหารที่ตัวตั้งมี 4 หลัก และตัวหารมี 1 หลัก ประโยคสัญลักษณ์ข้อแรกนะคะก็คือ 8,040 หาร 2 เราจะมาดูวิธีทำกันนะคะ 2 ตัวนี้ก็คืออะไรคะ ตัว หาร 8,040 ตรงนี้ก็คือตัวตั้ง เราจะมาดูการหารในขั้นที่ 1 กันนะคะ หารในหลักพัน หลักพันในข้อนี้ก็คือ เลขอะไรคะ เลข 8 นั่นเองนะคะ teacher ก็มานำ2ไปดูในตารางสูตรคูณนะคะ2คูณ 1 ได้ 2 2คูณ2ได้ 4 2คูณ3ได้ 6 2คูณ4ได้เท่าไหร่คะ ได้ 8 นะคะ 8 teacher ก็นำ8มาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ teacher ก็นำ4นะคะ มาวางไว้ข้างบนเลข 8นะ ต่อไป teacher ก็นำ8ตัวนี้มาลบกับ 8 ที่เราหาผลมาได้เมื่อกี้นะคะ ลบกันได้เท่าไหร่คะ ได้ 0 นั่นเอง อันนี้จะเป็นการหารในหลักพันก่อนในขั้นที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูการหารในขั้นที่ 2 กันต่อไปค่ะ ค่ะ เรามาดูการหารในขั้นที่ 2 นะคะ เมื่อกี้ teacher บอกไปแล้วนะคะ ว่า 2 คือตัวหารนะคะ ตัวตั้งก็คือ 8,040 นะคะ ทีนี้เราจะมาดูการหารในขั้นที่ 2 ก็คือหารในหลักร้อย ร้อยก็คือเลขอะไรคะ เลข 0 ตัวนี้นะคะ เมื่อกี้เราได้ 4 มาจากไหนก็ได้ 4 มาจากการนำ2ไปคูณ 4 ได้ค่าเป็น 8 ถูกไหมคะ เรานำ8มาลบ 8 ตัวนี้มาลบกับ 8 ได้ 0 teacher ก็ ต่อไปเป็นขั้นในหลักร้อย teacher ก็นำ0ดึง 0 ตรงนี้ลงมาเลยค่ะ ตามลูกศรสีแดงนะคะ มาวางไว้คู่กับ 0 ตัวนี้ ทีนี้ 2 หาร 0 ก็คือ ได้เท่าไหร่คะ ได้ 0 teacher ก็นำ0 ขึ้นมาวางไว้ข้างบนตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ พอนำ0ลบกับ 0 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 0 เหมือนเดิม อันนี้การหารในหลักร้อยนะคะ เมื่อ 0 เจอกับ ตัว หาร เมื่อทุกกรณีก็จะเป็น 0 นะคะ ดังนั้นขั้นที่ 2 การหารในหลักร้อย ก็เรียบร้อย ผลที่ได้ก็คือ 0 นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปดูการหารในขั้นที่ 3 กันค่ะ ค่ะ เรามาดูการหารในขั้นที่ 3 หรือหารในหลัก 10 นั่นเองนะคะ หลัก 10 ในข้อนี้ก็คือเลข 4 นะคะ ส่วน 2 ตัวนี้ก็คือตัวหารเหมือนเดิมค่ะ จากนั้น อันนี้เป็นการหารในหลัก 10 ถูกไหมคะ teacher ก็ดึง 4 ลงมาเลยค่ะ ดึง 4 มาคู่กับ 0 ตัวนี้นะคะ 0 ซึ่งได้มาจากการนำ0ลบกับ 0 ตัวนี้ลบกับ 0 ได้ 0 นั่นเองนะคะ ต่อไป บางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ teacher และ 4 กับ 4 กับ 0 ข้างบนนี้มาจากไหนก็นำได้มาจากผลหาร เมื่อกี้ที่เป็นขั้นที่ 1 และขั้นที่2นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นผลหารนะคะ ต่อไป teacher ก็มาหาผลหารของ 4 ตัวนี้ อีกทีหนึ่งนะคะ teacher ก็นำ2ไปหาค่าในตารางสูตรคูณ2คูณ1ได้ 2 2คูณ2ได้เท่าไหร่เอ่ย2คูณ2ได้4นะคะ teacher ก็นำ4มาไว้ตรงนี้เลยนะคะ2คูณ2ได้4แล้ว teacher ก็นำ2มาวางไว้ข้างบนนะคะ ข้างบนเลข4ซึ่งเป็นผลหารนะคะ ตรงนี้ที่อยู่ข้างบนตรงนี้เลย เขาเรียกว่าผลหารนะคะ ต่อไปเรามาดูข้างล่างกันนะคะว่า ผลจะเป็นยังไง 4 teacher นำ4ไปลบกับ 4 ตรงนี้ได้เท่าไหร่คะ ใครตอบได้เอ่ย4ลบ4ได้ 0 นั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นการหารในขั้นที่ 3 หรือหารในหลัก 10นะคะ หลัก 10 ผ่านไป ต่อไปเราจะไปดูหลักหน่วย คือการหารในขั้นที่ 4 ต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาดูการหารในขั้นที่ 4 นะคะ หารในขั้นที่ 4 หรือหารในหลักหน่วย หลักหน่วยในข้อนี้ก็คือเลข 0 นั่นเองนะคะ ต่อไป teacher ก็ใช้วิธีการดึง 0 ลงมาตึ๊ดมาวางไว้ตรงนี้คู่กับ 0 ที่ได้จากนำ4มาลบ 4 ได้ 0 นั่นเอง ทีนี้ 0 กับ 0 teacher บอกแล้วใช่ไหมคะว่า 0 หารด้วยจำนวนใดๆจะได้ผลหารเท่ากับ 0 นั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อนำ2ซึ่งเป็นตัวหารเนี่ยไปคูณกับ 0 ก็จะได้ 0 teacher ก็นำ0มาวางไว้ตรงนี้ค่ะ ต่อไป <coughs> พอเรานำ0มาวางไว้ตรงนี้ เอ๊ะ teacher แล้ว0ข้างบนนี้ล่ะ 0ก็คือการที่นำ2ไปคูณกับ 0 ก็ได้ 0 เหมือนเดิมนะคะ ดังนั้นผลหารในข้อนี้ก็คือ 4,020 ที่อยู่ด้านบน เขาเรียกว่าผลหารนั่นเองนะคะคำตอบในข้อนี้เราก็จะได้มาละ ก็จะอยู่ในขั้นที่ 4 ก็คือการหารในหลักหน่วย ต่อไปเดี๋ยว teacher จะอธิบายเพิ่มเติมก็คือบางคนอาจจะงงว่า 8 ตรงนี้มาจากไหนคะ teacher 4 ตรงนี้มาจากไหนคะ teacher นะคะ เห็นไหมคะ 4 ตรงนี้ก็มาจากการที่ teacher นำ2ไปคูณ 4 ก็จะได้ 8 ตรงนี้นะคะ teacher ก็ดึง 4 มาไว้ข้างบน ตรงนี้ซึ่งจะเป็นผลหารนะคะ และทีนี้ 0 ตรงเนี้ยก็มาจากการที่ teacher นำ2ไปคูณ 0 นะคะ ก็จะได้ 0 ตรงนี้ แล้ว teacher ก็นำ0ตัวเนี้ยเอามาวางไว้ข้างบนตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้ 4 ตรงนี้ล่ะคะ teacher มาจากไหนนะคะ 4 ก็มาจากการที่ teacher นำ2ไปคูณ 2 ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 4 teacher ก็มาวางไว้ตรงนี้ค่ะ แล้ว teacher ก็นำ2ตรงเนี้ยมาวางไว้ข้างบน ซึ่งจะเป็นผลหาร ทีนี้ 0 ตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ teacher ก็นำ2ไปคูณ 0 ได้ 0 มานะคะ ทีเนี้ย อันเนี้ยจะเป็นการอธิบายคร่าวๆนะคะ ถ้านักเรียนสงสัยหรือไม่เข้าใจสามารถทักมาสอบถาม teacher ได้นะคะ ต่อไปเราจะไปดูการตรวจคำตอบกันต่อไปนะคะ อันนี้เป็นการหารในขั้นที่ 4 เรียบร้อยหรือหารในหลักหน่วยนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการตรวจคำตอบของ 8,000 นะคะ 40 หารกับ 2 นั่นเองนะคะ โดยที่เราได้ผลหารมาแล้วจากการหารในขั้นที่ 1 ถึงขั้นที่ 4 นะคะ ทีนี้จะเป็นการตรวจคำตอบนะคะ โดยที่เราจะนำตัวหารก็คือ 2 นะคะ ไปคูณกับผลหารก็คือ 4,020 ถ้าหากตัวหารคูณกับผลหารตัวเนี้ย จะต้องเท่ากับตัวตั้งก็คือ 8,040 นะคะ ถ้าหาก ผลหารคูณกับตัวหารเท่ากับตัวตั้งแล้วแสดงว่าคำตอบของการหารข้อนั้นถูกต้องนะคะนักเรียน ซึ่งตัวตั้งในข้อนี้ก็คือ 8,040 ดังนั้นหากเรานำ 8,040 หาร 2 นะคะ ผลหารที่ได้หรือคำตอบที่ได้ในข้อนี้ก็คือ 4,020 นั่นเองนะคะ การตรวจคำตอบในข้อนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ ทีนี้เราไปดูติดตามตัวอย่างต่อไปเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการหารที่ตัวตั้งมี 4 หลักและตัวหารมี 1 หลักกันต่อเลยนะคะ นี้จะเป็นตัวอย่างที่ 2 นะคะ ประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้ก็คือ 2,103 หาร 2 นั่นเองค่ะ ทีนี้ 2 ตัวนี้ก็คือตัวหารนะคะ 2,103 ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวตั้ง ทีเนี้ยอันนี้จะเป็นการหารในขั้นที่ 1 หรือหารในหลักพันนั่นเอง หลักพันของข้อนี้ก็คือเลขอะไรคะ เลข 2 นั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะมาหา ผลหารของ 2 กันค่ะ เราจะไปดูในตารางสูตรคูณโดยนำ2นี้ไปหาผลนะคะ teacher ก็นำ2ไปคูณเท่าไหร่ได้ 2 2คูณ1ได้ 2นั่น2คูณกับ 1 ได้ 2 พอดี teacher ก็นำ2มาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็นำ1มาไว้ข้างบนตรงนี้ หรือเรียกว่าผลหารนั่นเองค่ะ ทีนี้ก็นำ2มาลบกับ 2 ตัวนี้ ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 0 นั่นเองค่ะ ทีนี้การหารขั้นที่ 1 หรือหารในหลักพันเรียบร้อยไปแล้วนะคะ เราจะไปดูการหารในหลัก ร้อยต่อไปหรือหารขั้นที่ 2 ต่อไปเองค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการหารในขั้นที่ 2 หรือหารในหลักร้อยนะคะ การหารในหลักร้อยในข้อนี้ก็คือ เลขอะไรอยู่ในหลักร้อยคะ เลข 1 นั่นเองที่อยู่ในหลักร้อย teacher ก็ดึง 1 ลงมาเลยค่ะ 1 ลงมา ทีเนี้ย 2 เราจะหาคู่ไม่ได้ถูกไหมคะ หรือว่าเป็นนำคูณไม่ได้นะคะ teacher ก็จะใส่ 0 ลงไปเลยนะคะ แล้วก็นำ0มาไว้ข้างบนด้วยนะคะ ดังนั้น 1 1ลบ0ได้เท่ากับ 1 นั่นเอง ขั้นที่ 2คำตอบของขั้นที่ 2 การหารในหลักร้อยก็เท่ากับ 1 นะคะ แต่นักเรียนบางคนอาจจะถาม teacher และ 2 ตัวนี้ล่ะมาจากไหน 2 ตัวนี้ก็มาจากการที่ teacher นำผลตัวหารหรือ 2 ที่เป็นตัวหารไปคูณกับ 1 นั่นเองนะคะ 1 ตัวนี้ก็เท่ากับ2คูณ1เท่ากับ 2 แล้ว teacher ก็นำ1ที่คูณได้ไปไว้ตรงผลหารข้างบนนั่นเองนะคะ หรือนักเรียนบางคนอาจจะคิดอีกแบบนึงนะคะ มันจะมีตัวลัดนะคะ ก็คือหาผลไปเลยค่ะ 2 เท่ากับคูณเท่าไหร่ได้เท่ากับ 21 ตัวนี้เลย 2 คูณเท่าไหร่คะ 2 คูณ 10 ได้เท่าไหร่ 20 2 คูณ 12 ได้เท่าไหร่คะ 2 คูณ 12 ได้ 24 2 คูณ 11 ล่ะได้เท่าไหร่ 22 ก็ถึงแม้จะคูณ 11 หรือคูณ 12 ก็เลย 21 ไปทั้งหมดเลย ถูกไหมคะ ดังนั้นเราก็ใช้วิธีการหารที่ใกล้เคียง teacher ก็นำ 21 นะคะ มาลบกับ 20 ซึ่ง 20 นี้ได้มาจากการที่นำ 2 ไปคูณกับ 10 นั่นเอง ก็จะได้ผลเหมือนกันคือเลข 1 ตรงนี้นะคะ2ลบ2ได้ 0 ก็คือตรงนี้นะคะ1ลบ0ได้ 1 ก็คือตรงนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการหารอีกแบบหนึ่งหรือทางลัดนั่นเองนะคะ ต่อไปเราจะไปดูการหารในขั้นที่ 3 กันต่อค่ะ การหารในขั้นที่ 3 นะคะ เป็นการหารในหลักสิบ หลักสิบในข้อนี้ก็คือเลขอะไรคะ เลข 0 นั่นเองค่ะ เลข 0 teacher ก็ดึง 0 ลงมาเลย 0 มาคู่กับเลข 1 ซึ่งได้มาจากขั้นที่ 2 เมื่อกี้นะคะ teacher ทำยังไงเนาะ 2 คูณกับเท่าไหร่ได้ 10 2 คูณอะไรเนาะ 2 คูณ 5นะคะ2คูณ5ก็เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ10นะคะ teacher ก็นำ5ไปไว้ข้างบน ซึ่งจะเป็นผลหารนะคะแล้วก็นำ10มาไว้ข้างล่างตัวนี้นะคะ จากนั้น อันนี้เป็นการหารในหลัก10 teacher ก็นำ10ลบกันได้เท่าไหร่คะ0อันนี้เป็นคำตอบของขั้นที่3แล้วนะคะ ขั้นที่3ต่อไปจะเป็นการ หารในขั้นที่4เดี๋ยวเราดูการหารในขั้นที่4ต่อไป teacher ลืมบอกไปค่ะผลหารนะคะก็คือ105ตรงนี้อยู่เหลืออีก1หลักที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูไปหากันในขั้นที่4ต่อไปค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการหารในขั้นที่4หรือหารในหลักหน่วยนั่นเองค่ะหลักหน่วยของข้อนี้ก็คือเลขอะไรคะเลข3นะคะเลข3อยู่ในหลักหน่วย teacher ก็ดึง3ลงมาเลยนะคะ3มาคู่กับเลข0ที่ได้ผลเมื่อกี้เลยนะคะ นักเรียนอาจจะถามว่าบางคนถามว่าเอ๊ะ teacher แล้ว10ตรงนี้ได้มาจากตรงไหน10ก็ได้มาจากการที่ teacher นำตัวหารนะคะ2นั่นเองเลข2หรือตัวหารเนี่ยไปคูณกับ5นะคะ คูณกับ5ก็ได้เท่ากับ10แล้วจากนั้นก็นำ5มาวางไว้ที่ผลหารด้านบนซึ่งจะเป็นการหารในขั้นที่3เมื่อกี้ที่ผ่านมานะคะจากนั้นมาต่อเลยค่ะในการหารขั้นที่4 teacher ดึง3ลงมาไว้ตรงนี้แล้วถูกไหมคะ ต่อไป การคูณนะคะ teacher จะทำยังไงเนาะให้ได้3 2นำ2ไปหาผลได้เลยค่ะหาผลหารนะคะ2คูณเท่าไหร่ได้3 2คูณ1ได้2 2คูณ2ได้4เอ๊ะ2คูณ2ได้4เลย3ถูกไหมคะดังนั้น teacher ก็นำ2ไปคูณ1ก็ได้2เอามาใส่ตรงนี้เลยนะคะใส่2ตรงนี้ teacher ก็นำ1ตรงเนี้ยมาไว้ข้างบนตรงนี้เลยนะคะหรือเอามาไว้ตรงผลหารนั่นเองนะคะ ต่อไปเรามาเคลียร์ข้างล่างค่ะนำ3ลบกับ2เหลือเท่าไหร่คะ3ลบกับ2เหลือ1คือคำตอบในขั้นที่4หรือคำตอบในการหารในหลักหน่วยนั่นเองแต่ ผลหารในข้อนี้ก็คืออะไรคะ 1,051 ตรงนี้ที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะคะอันนี้เขาเรียกว่าผลหารเห็นไหมคะที่ teacher วงกลมรอบๆตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าผลหาร เดี๋ยวเราจะไปดูการตรวจคำตอบในข้อนี้ต่อไปค่ะ ค่ะเราจะมาตรวจคำตอบกันนะคะของ อันไหนคะประโยคสัญลักษณ์อันไหน 2,103 หาร 2 นั่นเอง เรามาดูการตรวจคำตอบกันนะคะ การตรวจคำตอบก็คือนำตัวหารไปคูณกับผลหารเท่ากับตัวตั้งนั่นเองแต่ข้อนี้มีเศษเพิ่มเข้ามานะคะ ตัวหารก็คือเลข2ตัวนี้นะคะก็คือดังนั้นผลหารก็คือ 1,051 นั่นเองนะคะ แล้วที่บางคนถามว่า teacher แล้ว1มาจากไหน1ก็มาจากการเศษเมื่อกี้ที่เรา หารในขั้นที่4ก็คือการที่เรานำ3ไปลบกับ2เหลือเศษ1นั่นเองเราก็นำ2คือตัวหารไปคูณกับ 1,051 คือผลหารได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 2,102 นั่นเองค่ะ เราก็นำ 2,102 มาบวกกับ 1 นะคะบวกกับ 1 ได้เท่าไหร่คะก็ได้เท่ากับ 2,103 คือ ตัวตั้งนั่นเองนะคะ1ก็คือเศษ นะคะดังนั้นคำตอบข้อนี้ 2,103 หาร 2 ได้ 1,051 เศษ 1 นั่นเองนี่คือคำตอบในตัวอย่างข้อนี้ค่ะ นักเรียนคนไหนทำเสร็จแล้วให้เตรียมทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อนักเรียนได้เรียนเนื้อหามาพอสมควรแล้วนะคะ teacher ก็จะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดในหนังสือนะคะหน้าที่ 61 ถึงหน้าที่ 63 นั่นเองนะคะนักเรียนลองทำดูนะคะแล้วก็อย่าลืมส่งให้ teacher ในกลุ่มด้วยนะคะยังไงตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันด้วยนะคะแล้ว teacher จะรอดูค่ะและอย่าลืมเวลาไปไหนมาไหนให้สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะคะและอย่าลืมพกแอลกอฮอล์ติดมือไปด้วยนะคะป้องกันโรคโควิดนั่นเองค่ะแล้วยังไงดูแลสุขภาพด้วยนะคะเจอกันวันเปิดเรียนค่ะสวัสดีค่ะ